สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ เย็นนี้เรามาหากินอาหารที่เคียงเลนะคะ มากินอาหารที่เคียงเล บรรยากาศโดยรอบ นี่ค่ะทุกคน อู้ นี่ค่ะ ร้านเคียงเล สวัสดีค่ะ ค่ะกรุ๊ปเดียวกันค่ะ ในกรุ๊ปสาวๆไปข้างไหนแล้ว ฝั่งนี้เหรอ โอเคค่ะ อู้ สวยๆว้าว ทะเลค่ะ ทะเล ทะเล สวยสวยสวย
ถ่ายรูปมาก่อนค่ะก่อนที่อาทิตย์จะรับตาไปนะคะ
โอ้โอ้โอ้
น้ำคนละขวด มาเลย
โอ้เสิร์ฟน้ำสวรส โอเคเอาด้านหน้าก่อนเอาด้านหน้าก่อน
แม่เขาน่าจะปรับหน้าจอมืดเฉยๆปรับได้แต่ได้เลยของแม่
โอ้โหมาน้องไวๆหน่อย
จอให้มันสว่าง
จะได้ถือแก้วใช่ไหมเออ
เอามือข้าง
มาฝั่งนี้เลยมาเสิร์ฟได้เลยมาเสิร์ฟได้เลย
ซ้อนกับเถิบเข้ามาหน่อย
แก้วถือสวยดูมีอะไรหน่อย
ใช่ ดูมีนั่นมีนี่ โอ้โทษนะคะ เออโอเค
ตรงนี้ก่อน
โอ้โห
หนึ่งสองสามอุ้ยเลิศเอาแบบว่าเอาหาคู่กันค่ะแบบ
แต่ว่ารถนะคะเนี่ยกลิ่นมันออก
มองหน้ากันมองหน้ากันแบบเชียร์กันหนึ่งสองสามเอ้า ดี
เออชื่นใจ
หัวเราะหัวเราะรูปนึงได้เหมือนกัน
<laughs> ได้ได้ได้
อร่อย
ไหน พม่าเหรอเนี่ย โอ้ เหรอ
สองที่มาลักตัวเราไปอยู่เกาะสอง
อืม
นี้เกาะสองเนี่ยยังไม่ได้ปล่อย
โอ้ฝั่ง เหรอ มีคนโดนจับไปเหรอ โอ้
ดู หน่อยเดียว ไฟเขามี
อืมอืมอืม
สู้ของเราได้ที่ไหนล่ะ
อืมอืมอืม
ยังไม่ได้หนึ่งแก้ว
มานั่งนั่งขอรูปนะขอรูป
อ่ะอุ้ยเจ๊เปลี่ยน
ขอแบบเมาเมาอย่าเพิ่งวางแก้วอันนี้นี่มาถ่ายรูปอ่ะนั่งนั่ง
แล้วขอใหม่ พุ่งมาใหม่เดี๋ยวนะ
เพนเจ๊มานั่งนั่ง
เอาใหม่จ้า มาใหม่จ้าจ้า
กุ้งมาข้างหลังให้
เอานี่ไงให้ครบเลยจ้า
คนนี่นั่งนั่งนี่กุ้งมายืนนี่
มีการ
แบบเมาเมาเมา
ต้องกระซิบกันว่าให้ออกมาเลยอ่ะ
กุ้งมายืนนี่กุ้ง
เนี่ยหนูยืนเอานะ
อ้าว
จะแตะให้แล้วล่ะ
เหรอมายืนนี่เลยเราตัวเล็ก
มา
เมาเมาเมา
เออ
ตัวมั้งไหม
พี่
เอาตัวหน่อยก่อนเนาะ
พี่
เมาเมาเมามาพี่มาเมาเมา เดี๋ยวละแก้ว อ้าวเจ๊แกะ
โอ้โหนี่สองเลย
เอาแกก่อนอ่ะ
ค่ะไหนกล้องดูซิสวยไหม
อ่ะพี่เอาเต็มตัว ไม่ได้เราไปข้างหลังนู้น
มาทางนู้นมาทางนู้น
มาทางนี้มาปรับข้างหลัง
เอามาขอเสารถข้างหน้าหน่อยขอข้างหน้าหน่อยมาให้ข้างหน้าถือหน่อย
เฮ้ยให้มันเป็นสีทองของอภัยก็โอเค
มามามาเข็มมา
อ่ะได้ไหม
เมาเมาเมา
โอเค พี่กุ้งเอาอีกไหมคะไม่นะคะ
มองกล้องนะคะ one two three กล้องนี้ก่อนนะคะ1
เจ๊อ่ะ เจ๊
2 3ดี
นี่ได้ไหมเนี่ย
ลด
โอเคใช่ไหม
เออ
เออ เอาจบเติมแสงหน่อยปรับดิแสงสดใสหน่อย
ปรับได้เดี๋ยวจะปรับให้ปรับได้
โอเคค่ะ
หนูเอาเรียงแถวยาวกันให้หมดเลยไหม
อ้าวได้หมดเลยค่ะคุณจะทำอะไรคุณทำได้เลยเดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้
เอาหมดนี่เลย เอาเรียงแถวแถวหมด
หรอเออมันเรียงมันจะเก็บไม่หมดไง
เอาแล้วคือก็พันลาโนมา
เอาพาโนรามาเลยเหรอมาสิ ลองสิคะ
ไม่
ฉันก็ถ่ายไม่ค่อยเก่งนะพาโนรามา
ลุกขึ้นยืนกันให้หมดเลยเลย มาได้
เอามาเรียงค่ะเรียงค่ะ
อ๋อ
มา
พี่เบนไปทางนู้นเลยเรียงไปทางนู้นเลยมันจะให้อยู่ข้างหน้าหมด
ค่ะ โอเค
เอามา
มาเลยอ้าวโอเคค่ะมา
ไม่เห็นถ่ายเป็น
โอ้ย
ไม่เห็นถ่าย
<laughs> ได้เลยเนี่ยได้เลย
เอาพร้อมนะโนรามานะ
ค่ะ
เอาไม่คุณอยู่เฉยๆเลยเพราะโนรามาเดี๋ยวมันจะภาพไม่นี่ค่ะมันกดค้างใช่ปะเธอ
ใช่
1 2 3ยิ้ม
เธอต้องให้เส้นมันอยู่ที่ขอบ
ก็ เอียงเหมือนกันแหละ อ้าว อ้าว เออเอา เออเป็นผู้สื่อข่าวสาวท่านหนึ่งค่ะ
อร่อย จะมาตกหลุมที่สาย
อืม
อร่อยอะขอแก้วได้ไหม
เหรอ อะไร ขึ้นไปนั่งเลย นั่งบัลลังก์สั่งทองเลยค่ะ เบียงทับขาดีๆเดี๋ยวมิติจะออกนี่
อันนั้นคือเกาะสองค่ะ ที่เราเห็นนะคะ เป็น เกาะสองของประเทศพม่านะคะ ฝั่งโน้นนะคะ วิวสวยมาก ฝั่งโน้นมี ของไทยก็จะมีฝั่งนี้นะคะ วันนี้เราทานอาหารชายหาดนะคะ กินข้าวริมชายหาดริมเลค่ะ นี่ ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงคลื่น โอ้กินเลือกแก้งเลย กินสับปะรด น้ำสับปะรดชื่นใจจัง ร้านเขาก็จะอยู่ริม สำหรับ คลิปนี้เอาไว้นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ